อิ่มทริปวิดีโอไกด์กินเที่ยวแสมสาร ดำน้ำดูปลานอนโฮมสเตย์สองวันหนึ่งคืน เริ่มต้นการเดินทางแบบสบายๆ มุ่งหน้าสู่แสมสาร ชุมชนริมทะเลบรรยากาศสุดชิลในทริปนี้ของเราค่ะ มาถึงแล้วก็เข้าที่พักเก็บสัมภาระกันก่อนเลย ที่บ้านแม่บังออนโฮมสเตย์ที่พัก location ดีอยู่ติดทะเล มาพร้อมกับบ้านพักน่ารักน่ารักสีสันสดใส ภายในห้องพักสะอาดสะอ้าน มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันสุดๆ และห้องของเราในคืนนี้ จะเป็นบ้านหลังสีเขียว นอนได้สองคนเพียงราคาคืนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ ช่วงบ่ายก็เตรียมตัวไปดำน้ำแบบ one day trip โดยทริปนี้เราเลือกใช้บริการของ Sea Sand Sun ดำน้ำอ่าวแสมสารเชิงอนุรักษ์ ซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่เดียวกันกับบ้านแม่บังออนโฮมสเตย์นั่นเอง กิจกรรมดำน้ำดูปลาจะใช้เวลาทั้งหมดประมาณ สาม ชั่วโมง บนเรือจะมีเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวกในทุกๆเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นการสาธิตใช้อุปกรณ์ดำน้ำ การดูแลความปลอดภัย และยังมีบริการถ่ายรูปฟรีตลอดทริป ที่รับรองได้เลยว่าทริปนี้ได้รูปสวยๆปังๆไปอวดเพื่อนๆกันเพียบค่ะ กิจกรรมดำน้ำผ่านไปอย่างรวดเร็ว ช่วงเย็นเราก็ขอเดินเล่นชิลๆ ซึมซับบรรยากาศชุมชนแสมสาร และหาของอร่อยๆ เมนูบ้านๆกินแบบง่ายๆค่ะ และมานั่งชิลที่สะพานไม้กลางทะเลในที่พักของเรา ซึ่งบริเวณนี้สามารถตกหมึกตกปลาได้เลย และสามารถเช่าคันเบ็ดจากที่พักได้เพียงอันละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นค่ะ เช้าวันที่สอง เราตื่นมารับอากาศดีๆริมทะเล นั่งกินข้าวเช้าที่ทางโฮมสเตย์ได้จัดเตรียมไว้ให้ เป็นข้าวต้มทะเลร้อนๆ ที่ช่วยเติมพลังเช้านี้ได้เป็นอย่างดีทีเดียว ก่อนที่จะเช็คเอาท์ก็เดินเล่นชมวิวบนสะพานไม้ หามุมถ่ายรูปเก๋ๆ เพิ่มในคอลเลกชันกันซะหน่อย ก่อนเตรียมตัวเดินทางไปยังจุดหมายต่อไปของวันนี้กันค่ะ ที่เพอร์คูล่าฟาร์ม ฟาร์มปลาการ์ตูนที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทย ที่ตั้งอยู่เลียบริมทะเล บรรยากาศที่นี่เลยชิลมากๆค่ะ ดูปลาได้เพลินๆเลย แถมค่าเข้าก็เพียงแค่คนละ ยี่สิบบาทเท่านั้น ตื่นตาตื่นใจไปกับความน่ารักของปลาจำนวนมากแล้ว เราก็มุ่งหน้าเดินทางกันต่อไปที่วัดช่องแสมสาร ไหว้พระขอพร และที่พลาดไม่ได้เลยเมื่อมาถึงวัดช่องแสมสาร ก็ต้องไหว้พระราหู และกระซิบหนูหูทิพย์ขอพรเพื่อเป็นสิริมงคลค่ะ ก่อนที่จะมุ่งหน้าเข้าสู่วิหารหลวงพ่อดำที่ตั้งอยู่บนเนินเขาริมทะเล บริเวณรอบวัดจะมีจุดชมวิวให้คุณได้มองเห็นทะเลแสมสารแบบ สามร้อยหกสิบ องศา ส่วนภายในอุโบสถเป็นที่ประดิษฐานของหลวงพ่อดำที่ชาวบ้านนิยมเข้ามากราบไหว้ขอพร ไหว้พระขอพรจนอิ่มบุญอิ่มใจ ก็ขอหาที่เที่ยวเด็ดๆไว้เพิ่มรูปในสตอรี่กันสักหน่อย กับจุดเช็คอินต่อไปของทริปนี้ที่พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ทางทะเล อีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวในย่านชุมชนแสมสารที่ไม่ควรพลาด ชมความอุดมสมบูรณ์ของท้องทะเลไทย ผ่านพิพิธภัณฑ์ที่ตั้งอยู่ภายในอาคารห้าหลัง ที่ตั้งเรียงรายตามเนินเขา ก่อนจะปิดท้ายที่จุดชมวิว ซึ่งตั้งอยู่สูงสุดของที่นี่ ที่รับรองว่าคุ้มค่าเหนื่อยกันอย่างแน่นอน และก่อนกลับกรุงเทพเลยขอแวะมานั่งชิลหาเครื่องดื่มเย็นๆ จิบให้ชื่นใจกันที่เคปเพียคาเฟ่ที่ตั้งอยู่บน location สุดแจ่ม ภายในพื้นที่ของเคปบางเสร่โดยโซนคาเฟ่เคปเพียคาเฟ่จะตั้งอยู่บริเวณปลายสุดของสะพาน ตัวร้านออกมาในสไตล์มาลดีฟ มีมุมนั่งชิลให้ได้รับลมและแสงแดดยามเย็น และอิ่มอร่อยไปกับเมนูแนะนำของที่นี่ อย่างเคปพิซซ่า แป้งกรอบเครื่องแน่น และเครื่องดื่มม็อกเทลชื่นใจ ที่วันนี้เราสั่งเป็น Blue Sky แก้วละเพียง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท และซินเดอเรลล่าในราคาเพียง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเช่นกัน จบทริปแสมสาร สองวันหนึ่งคืนแบบชิลๆ ใครที่กำลังมองหาที่เที่ยวริมทะเลใกล้กรุงเทพ บรรยากาศสบายๆ เห็นทีต้องรีบตามเรามาปักหมุดเช็คอินกันแล้วล่ะค่ะ สรุปค่าใช้จ่ายตลอดทริปแสมสาร สองวันหนึ่งคืน คนละ สามพัน บาท ทริปหน้าเราจะพาไปกินเที่ยวที่ไหน อย่าลืมกดติดตาม tripgether กันด้วยนะคะ